ท่านผู้ชมครับ เรามีความสุขทุกครั้งที่มาตองหนึ่งรีสอร์ทสปาหรือ111รีสอร์ทสปาของคุณอัครวินขำขุด ที่สรรคบุรีชัยนาทเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่น่าสนใจถึงจะมีประเด็นเรื่องของโควิด -19 แล้วก็เป็นช่วงที่ อาจจะห่างเหินกันพอสมควรนะครับ แต่เชื่อว่าวิกฤตเหล่านี้เนี่ยย่อมมีโอกาสเสมอ วันนี้เช่นกันฮะมาเยี่ยมเยียนมาดูสถานที่พร้อมที่จะดำเนินการในการจัดสัมมนาอบรม ให้กับบุคลากรทางการศึกษาตลอดจนบุคลากรทางการทหาร ตลอดจนบุคลากรเรื่องของภาคเอกชนนะครับ ตอนนี้เองฮะมาดูสถานที่ทุกส่วนแล้วสมบูรณ์ แล้วก็พร้อมต้อนรับทุกๆท่านนะครับ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับที่1รีสอร์ทสปาสรรคบุรีชัยนาทราคาเป็นกันเอง และสำคัญยิ่งก็คือเรื่องของมิตรภาพ พร้อมการบริการที่เปี่ยมด้วยมิตรไมตรีต่อกันและกันครับอาจารย์ดรภูชิตรับประกันความพึงพอใจครับที่นี่ครับ1รีสอร์ทสปาสรรคบุรีชัยนาทครับ